คุณผู้ชมคะ ปัจจุบันเทคโนโลยีของอุปกรณ์รับส่งสัญญาณภาพดิจิตอลมีประสิทธิภาพและความเร็วสูงขึ้น ประกอบกับแนวโน้มของราคาที่ลดลง จึงทำให้การพัฒนาระบบงานที่เกี่ยวข้องกับการประมวลผลสัญญาณภาพ ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก และได้มีการนำมาประยุกต์ใช้กับระบบงานที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละบุคคล หรือที่เรียกว่าระบบไบโอเมตริก ไม่ว่าจะเป็นใบหน้า เสียง ม่านตา และลายนิ้วมือ ซึ่งสามารถนำไปใช้กับระบบงานที่เกี่ยวข้องกับการยืนยันตัวบุคคล อาทิ ระบบงานทะเบียนประวัติบุคคลของกรมตำรวจ ระบบตรวจสอบคนเข้าเมืองของสนามบิน ระบบบันทึกเวลาการปฏิบัติงาน ระบบสมาชิก และระบบรักษาความปลอดภัยภายในอาคารค่ะ จากประโยชน์ที่มากมายนี้ทำให้ HIP ไม่รอช้าในการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการในเรื่องของความปลอดภัยทุกรูปแบบค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Close Up ค่ะ ในช่วงนี้นะคะเบนก็นั่งอยู่ข้างๆกับคุณพูนเพิ่มสิทธิเขตการค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท Century Mien ประเทศไทยจำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครบรอบปีที่ 11 แล้วนะคะสำหรับแบรนด์ของ
ฮะ
HIP
ครับผม
วันนี้มีสินค้าตัวไหนมานำเสนอบ้างคะ
จริงๆมาเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าสินค้าของ
ค่ะ
HIP เนี่ยครอบคลุมระบบ Security เต็มรูปแบบทั้งหมดเลยครับ
อืม
ก็มี Fingerprint ระบบ
ค่ะ
Car Park ระบบที่จอดรถอัตโนมัติ
ค่ะ
ระบบกล้องวงจรปิดนะครับ ระบบ Alarm System นะครับ แล้วก็รวมถึงตัวระบบ Hotel Lock System ด้วย
ค่ะ เรียกได้ว่าค่อนข้างจะครอบคลุมทีเดียวเลยสำหรับสินค้าประเภท Security Solution น่ะนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้ในส่วนของงานในครั้งนี้ค่ะ เรามีจุดประสงค์ยังไงบ้างคะ
อย่างที่ทราบนะครับว่าบริษัท Century Mien ประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
เราเป็นอยู่ในด้านแบรนด์ HIP เนี่ยเราขายผ่านตัวแทนจำหน่าย แล้วก็เป็นผู้นำส่งสินค้าของ
ค่ะ
HIP เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นการมาเปิดงานในครั้งนี้ก็สำหรับตัวแทนจำหน่ายของลูกค้าของเราทั้งหมดนะครับซึ่งมีมากกว่า
ค่ะ
500-600 รายนะครับในปัจจุบันในทั่วประเทศแล้วก็รวมถึงต่างประเทศด้วยนะครับเพราะฉะนั้นงานในครั้งนี้เปิดตัวขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้ทราบถึงทิศทางการทำตลาดในปีข้างหน้ารวมถึงมีการลดราคาสินค้าปีพิเศษให้กับตัวแทนจำหน่ายเป็นการคืนกำไรให้กับทางลูกค้านะครับ
ค่ะ เห็นบอกว่ามีการประมูลเพื่อ CSR องค์กรด้วยเหรอคะ
ถูกต้องครับ
ยังไงบ้างคะ
ก็มีการประมูลนะครับแล้วก็ช่วยเรื่องของสังคมนะครับเอาเงินค่าประมูลตัวนี้นะครับมาช่วยเหลือเกี่ยวกับผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยครับ
อืม ค่ะ
ครับ
เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จทางการทำธุรกิจแล้วก็ยังแบ่งปันสู่สังคมด้วยนะคะและในส่วนของสินค้าต่างๆค่ะ
ใช่ครับ
ปีนี้มีอะไรแปลกใหม่จากปีที่ผ่านมาบ้างคะ
ก็เยอะมากเลยนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยหนึ่งรายการสินค้าที่มาโชว์ในงานเนี่ยมีมากกว่า
ค่ะ
1,000 รายการนะครับแล้วก็สินค้าที่มาเพิ่มเติมกับของเราอีกเนี่ยก็มีอีกประมาณน่าจะเป็น100โมเดลได้
อืม ค่ะ
เพราะว่าสินค้าเราหลาย line product มากเลย
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นตัวไฮไลท์ของเราก็คือตัว Alarm System ที่เป็นตัวระบบการตรวจจับการขโมยครับ
ค่ะ
ก็เป็นรุ่นใหม่ที่ใช้เป็นรูปแบบแบบเดินสายได้ แล้วก็เป็นทั้งแบบ wireless คือแบบไร้สายเลยนะครับมาคู่กันระบบที่จอดรถอัตโนมัติเป็นแบบ
อืม ค่ะ ค่ะ
longer reader คือสามารถอ่านบัตรระยะไกลได้ 10 เมตร 20 เมตรนะครับจากบัตรใบเดียว
อืม
รวมถึงบัตรนี้ยังใช้งานเอาไปทำงานเปิดปิดประตู
ค่ะ
control ประตูได้อีกด้วยครับ
มุมมองในการทำธุรกิจค่ะเทรนด์ในการขยายตัวของธุรกิจประเภทนี้ในบ้านเราเป็นยังไงบ้างคะคุณเพิ่ม
จริงๆยังมีอีกเยอะมากนะครับเพราะว่าตัวระบบ
ค่ะ
Access Control เนี่ยถือว่าตอนนี้เป็นปัจจัยหนึ่งแล้วครับของบุคคลที่ใช้งาน
ค่ะ
เพราะว่าเทคโนโลยีเข้ามาในชีวิตของเรามากขึ้น ระบบ Security พวก Access Control หรือระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ยนะครับ มันเป็นตัวที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่ามีความมั่นใจในการดำรงชีวิตในปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเหมือนกับประตูบ้านเราก็ต้องมีประตูระบบ
อืม
Access Control ก็เหมือนกับตัวควบคุมการเปิดปิดนะครับ แล้วก็เป็นตัวกั้นระดับผู้ขโมยกับ
ค่ะ
ที่เรารักษา
ค่ะ
ตัวเราที่อยู่ในบ้านของเราเองครับ
ค่ะเรามีการวางแผนรุกตลาดยังไงบ้างคะ
เริ่มต้นคือว่าเรามีการเปิดตัวสินค้าตัวใหม่นะครับมีการเพิ่มเรื่องของฟีเจอร์
ค่ะ
เรื่องของนวัตกรรมของสินค้าที่สูงยิ่งขึ้น เป็นรูปแบบของจอสี
ค่ะ
มีกล้องถ่ายรูปนะครับในการบันทึกเวลา รวมถึงตัวระบบ
อืม
Control Access Control ควบคุมประตูปิดเปิดนะครับ
ค่ะ
มีรุ่นโมเดลใหม่ๆ ที่ราคาไม่สูงแต่คุณภาพที่ดีขึ้นเทียบเท่ากับรุ่นที่โมเดลที่ราคาเป็นแพงเป็นแสนได้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กล้องวงจรปิดที่เป็นสินค้าของ HIP มีดีไซน์ที่สวยหรูครับ แล้วก็ หน้าตาของเขารวมถึงฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยคุณภาพที่อยู่ในเกณฑ์ที่สูง แต่ราคาของเราเราขายในราคาที่ประมาณปานกลางถึงค่อนข้างที่จะถูกมากด้วย
อืมค่ะ
นะครับสินค้าของ HIP เนื่องจากของเราเป็นโรงงานผู้ผลิตตรงมาถึงลูกค้าเลย
ค่ะงั้นขอเข้ามาอีกสักนิดหนึ่งในเรื่องของ Product ละกันนะคะในเรื่องของการสแกนนิ้วมือแล้วก็สแกนหน้าค่ะตรงนี้เรามีจุดเด่นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ เครื่องสแกนลายนิ้วมือของเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรามีรุ่นนวัตกรรมตัวใหม่ที่เรียกว่า G Series นะครับ
ค่ะ
G Series เนี่ยเป็นสินค้าของ HIP ที่มีอัลกอริทึมหรือกระบวนการตรวจสอบลายนิ้วมือที่ขั้นสูงนะครับ
อืม
แล้วก็มีการปรับปรุงลายนิ้วมืออัตโนมัติทุกๆครั้งที่มีการวางลายนิ้วมือผิดพลาดคลาดเคลื่อนเนี่ยจะมีการปรับปรุงแล้วก็เพิ่มเติมลายนิ้วมือที่มีปัญหาได้นะครับอันนี้เป็นเทคนิคอันเดียวของ
ค่ะ ค่ะ อืม ระบบคิดแทนให้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งจะมีในประเทศไทยก็คงจะมีแค่ HIP ที่เดียวแหละครับที่ทำได้
ค่ะ
แล้วส่วนของระบบสแกนใบหน้า ตัวนี้ก็จะมีระบบเทคนิคของ Image Processing เข้ามาตรวจสอบใบหน้าที่เป็นแบบภาพสีนะครับไม่ใช่เป็นภาพขาวดำ
อืม ค่ะ แต่เห็นบอกว่า Image Processing ตัวเนี้ยมีหลายขั้นมาก ตั้งแต่ขั้นกลางขั้นสูงแล้วก็ขั้นสูงมาก
ครับ
อย่างของเรานี่เป็นขั้นไหนอะคะ
ครับ ของเราอยู่ประมาณขั้นกลางสูงถึงสูงครับเพราะว่าเรื่องของใบหน้าเนี่ยจะมีองค์ประกอบและเอกลักษณ์ของบุคคลที่ค่อนข้างแยกแยะออกมาได้ค่อนข้างยาก
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มของผู้ใช้ที่เป็นแบบ
อืม
Face Scan เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ที่ขั้นตอนการบันทึก และขั้นตอนการบันทึกเนี่ยสำคัญที่สุดก็เพราะว่าเวลาเราบันทึกภาพใบหน้าที่เป็นองค์ประกอบของเราได้ชัดเจนมากเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ
เก็บค่าคุณภาพที่สูงมากเท่าไหร่เนี่ยโอกาสคลาดเคลื่อนก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆครับ
อืมค่ะ อีก Product หนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมมากกับ Car Parking ค่ะตัวนี้
ครับ ครับ
เมื่อสักครู่นี้ก็intro ไปบ้างแล้วแหละว่ามันดียังไงนะคะ
ครับ ฮะ
ขอถามเรื่องระบบสักนิดนึงค่ะ เรามีการประเมินยังไงบ้างคะสำหรับระบบ Car Parking ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยครับเนื่องจากว่าเรามีการเปิดเรื่องของหมู่บ้านนะครับที่พักอาศัยคอนโดมิเนียมเนี่ย
ค่ะ อืม
ขึ้นเติบโตได้สูงมากขึ้นด้วยรวมถึงบุคคลที่มาใช้งานพวกนี้ก็คือบุคคลที่ใช้งานทั่วไปผู้ใช้นะครับก็เป็นหัวทันสมัย
ค่ะ ค่ะ
ต้องการอะไรที่มันรวดเร็วคล่องตัวสะดวกสบายยิ่งขึ้น
ค่ะ
ระบบที่จอดรถเนี่ยก็ส่วนสำคัญในการเข้าออกบุคคลและแยกแยะบุคคลจากภายนอกและภายในออกไปได้ระบบ Car Park System จึงเป็นที่นิยมขึ้นมากนะครับของปัจจุบันนี้แล้วทางบริษัทก็จำหน่ายด้วยระบบ Car Park System เนี่ยของเราจะเน้นเป็นเรื่องของตัว reader ที่เป็นอ่านสามารถอ่านบัตรได้ระยะกลางไกล
ค่ะ อ
ก็คือืว่าในราคาไม่สูงแต่คุณสามารถไม่ต้องลงมาเพื่อทาบบัตรหรือไม่ต้องมีรปภ.มาแลกบัตรแล้วถ้าคุณเป็นสมาชิกหรือเป็น
ม ค่ะ
member อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็แค่ยื่นบัตรโชว์ภายในรถตัวเองนะครับก็ตัวไม้กั้น barrier ก็จะเปิดขึ้นให้เองอัตโนมัติเลยพอรถวิ่งผ่านก็จะปิดให้อัตโนมัตินะครับ
อืม ค่ะ จาก solution ที่มากมายเหล่านี้ในแบรนด์ของ
ครับ
HIP นะคะ คุณพูนเพิ่มเองมองว่าประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับมีอะไรบ้างอะคะ
ครับ ก็สินค้าของทาง HIP เนี่ยนะครับที่บอกว่าสินค้าของเราอย่างแรกเป็นราคาไม่สูง
ค่ะ
แล้วก็สินค้าค่อนข้างที่จะครอบคลุมมากับทุก การใช้งานนะครับในด้านเรื่องของ Security ทั้งหมดนะครับเราทำให้ลูกค้าสามารถจับต้องถึงได้ถึงกับสินค้าพวกนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็ระบบการใช้งานก็ไม่ซ้ำซ้อนและไม่ยุ่งยากเหมือนแต่ก่อนแล้วครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
รวมถึงตัวสินค้าพวกนี้เนี่ยผมว่าเป็นที่นิยมอย่างเราทำงานที่บริษัทเดี๋ยวนี้ทุกที่ใช้เป็นคีย์การ์ดหมดแล้ว
อืม
เป็นเรื่องปกติไปแล้วครับ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของเทรนด์แล้วก็เรื่องของการปรับเปลี่ยน วิธีการทำงานนะครับของคนแล้วก็พฤติกรรมของคนด้วยมันก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็ทำให้ยอดขายของเราก็สูงขึ้นตามปกติแล้วก็สินค้าของเราเองก็ไม่ได้สูงมากทุกคนก็อยากจะนำมาใช้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะทิ้งท้ายกันค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะคงจะต้องถามถึงในเรื่องของระบบที่บอกว่าอีก
ครับ ครับ
1-2 ปีข้างหน้าจะถูกกลืนไปด้วยเทคโนโลยี นั่นก็คือการตอกบัตร
ใช่ครับ
ยังไงบ้างนะคะคุณพูนเพิ่ม
ก็เนื่องจากตอนนี้เนี่ยเราใช้เครื่องตอกบัตรอยู่ใช่ไหมครับปัญหาเรื่องของการลงเวลาแทนกันใช่ไหมครับรวมถึงเรื่องของปัญหาการต้องให้คนเนี่ยมาคิดคำนวณ
ค่ะ
payroll คิดเงินเดือนนะครับผมต้องใช้บุคลากรเยอะมากเลยแล้วก็โอกาสผิดพลาดเนี่ยสูง
อืม ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเราใช้เทคโนโลยีของเครื่อง fingerprint หรือเครื่องลงเวลาการบันทึกเวลาในด้วยลายนิ้วมือเนี่ยนะครับก็จะช่วยลดบทบาทเกี่ยวกับเรื่องของการลงเวลาแทนกันได้อันที่1อันที่2เกี่ยวกับเรื่องของบุคคลที่ต้องมาทำคิดคำนวณเงินเดือนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ลดปัญหาเพราะว่าตัวเครื่องมีทำการเก็บข้อมูลแล้วก็ส่งข้อมูลเข้าสู่โปรแกรมคิดคำนวณอัตโนมัติเลยส่งธนาคาร
อืม ค่ะ
แป๊บเดียวจากอาจจะใช้บุคลากรถึง5คน6คนก็เหลือเพียงแค่คนคนเดียวในการดึงเรื่องข้อมูลเข้ามานะครับตอนนี้ก็จะทำให้สะดวกและง่ายยิ่งขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ เห็นสินค้ามากมายแบบนี้ค่ะ อยากจะชมแล้วล่ะค่ะคุณพูนเพิ่ม
ยินดีครับก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมสินค้าของเราทุกบูธให้ทางคุณเบนได้ดู
ดีค่ะ ถ้างั้นช่วงนี้พักชมโฆษณากันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับสินค้าที่น่าสนใจจาก HIP กันค่ะ